ครั้งแรกในโลกเลย
ครั้งแรกในโลก
ครับ
ได้เห็นที่นี่
ครับ
นะครับ จอดอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับจะไปมองว่าให้1.7
ครับ
ล้านรถจีนไม่ถึงไม่ได้อย่าไปมองกันนะมันคนละไซส์กันนะ
แต่ตรงนี้ทำให้นึกถึงรถสวีเดน
นะฮะ
เป็น shoulder line นะครับ
อารมณ์แบบนี้ เลย นะครับอารมณ์สวย
สวยสวยความหรูหรายังไม่ได้ตรงนี้นะครับ
นะครับนี่ ทำไม
ตรงนี้ก็ไม่เนียนนะ วันนี้ Bangkok Auto Salon ครับ อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะฮะเมื่อวาน
ครับ ครับบูธฮอนด้าครับ
เราจองไม่ทัน
<laughs> ต้องมาวันนี้
นะจองคิวรีวิวอย่างละเอียดไม่ทัน
ครับ ครับ
นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว
ครับ
Honda CR-V ใหม่ครับ
ครับ ครับถือว่า
มีทั้งหมด 2 รุ่น
ครับ
ใช่ไหมหลักๆนะ
ก็รุ่นเครื่อง 1,500 เทอร์โบ
1,500 เทอร์โบ
แล้วก็เครื่องที่เป็น eHEV
eHEV นั่นเอง
ก็เรียกว่าเครื่องปั่นไฟ 2,000 ซีซีนี่แหละนะครับคันนี้นี่ล่าสุดเลยนะล่าสุดของโลกเลยนะ
นะครับ ล่าสุดเลย เปิดเป็นประเทศที่
ฮะ
2 ของโลก
ต่อจากอเมริกาครับ
นะครับ แต่ถ้ารุ่น RS
ครั้งแรกในโลกเลย
ครั้งแรกในโลก
ครับ
ได้เห็นที่นี่
ครับ
นะครับ จอดอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับหลายคนบอกสวยว้าว
นะครับ สวย
ชอบ
บอกได้เลยนะครับราคาก็ประมาณเท่าเดิมนะ
ครับ ครับ1.7 ล้านกว่า 1.729
ราคาประมาณเท่าเดิม นะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้โดดอะไรขึ้นมา แต่ออปชั่นก็ให้มาเต็มเหมือนกัน
ครับ แต่ต้องมองว่าเขาเป็น Honda นะมองว่าเขาเป็นญี่ปุ่นนะมองว่าเขาจัดเต็มนะ
ฮะ ครับ
จะไปมองว่าให้1.7 ล้านรถจีนไม่ถึงไม่ได้อย่าไปมองกันนะมันคนละไซส์กันนะคือไซส์1.2 ล้านกับไซส์1.7 ล้านมันคนละไซส์กันอยู่แล้วนะครับ
ใช่ อ่ะมาดูดีไซน์กันเลยเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ
ครับ ครับ
ด้านหน้าแน่นอนกระจังนี่อย่างถูกใจนะครับ
ถู
เพราะว่า
<laughs> กใจ
โอ้โห ดูดีไซน์
<laughs> ดี เนี่ย มันไม่ใช่เป็นแค่แบบเหมือนแค่ ตาราง square อย่างเดียวนะมันมีสิ่งที่มันยื่นออกเนี่ยมันมีมิติหมดเลยเนี่ยทุกชิ้นเลยอย่างเงี้ยคิ้วหน้าอย่างเงี้ยครับเนี่ยดูมือผมนะเนี่ยมาอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเว้าออกมาเนี่ยมันเว้าออกมาเนี่ยเห็นไหม
ฮะ มันมีมิติ ว้าว
ลากมา
ไฟหน้า LED
จนถึงไฟหน้านี่ฮะเส้นเนี่ยแทนที่จะเป็นกันชนลากให้มันจบไม่จบเห็นไหมลากเส้นขึ้นมาอีกเห็นไหม
ฮะ โอ้โห
แล้วก็มุมเนี่ยลากเส้นยันท้ายรถน่ะ
ใช่
เนี่ยดูดิ
นะฮะ
นะครับแล้วก็เนี่ยเกล็ดเนี่ยเกล็ดสีเนี่ยนะฮะ
สีสวยมากนะครับสีแดง
เนี่ยแล้วแดงของเจ้า CR-V นี่นะแดง City นะพี่แมนดูแดง City สิ
ไม่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราวนมาทางด้านนี้นะฮะ
คนละเบอร์กันคนละเบอร์
WRV นี่คนละเบอร์กันเลย
นะครับ
นั้นความเป็นสีเนี่ยมัน
อันนี้สีพรีเมียม <laughs> อันนี้สีพรีเมียม
สีพรีเมียมสีพรีเมียม สีพรีเมียม
นะครับ
นะครับนี่ทับทิม
ทับทิมนี่สไตล์อเมริกัน
เนี่ยอเมริกันแท้เลยนะ อเมริกันต้องมีแบบนี้ครับนั้นรถเวลาออกจากซอย
ฮะ
นะครับจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะฮะกลางคืนเนี่ยมาปุ๊บวาวเลย นะครับ
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆนะขายทั่วโลกไปโอ้โหไม่รู้กี่ล้านคันแล้วนะ
ครับ ใช่ครับครับ
ในประเทศไทยนี่ขายไปเท่าไหร่
โอ้สะสมไป
180,000
185,000 คันใช่ตั้งแต่เจ็ดแรกมาเลย
180,000 นะฮะ ครับ
ดูล้อนี่ล้อสวยมาก
ล้อนี่ดีไซน์ถูกใจ
แหมหลายคนบอกว่ามีงบอยู่1.5 ล้านทำไงอยากได้ล้อแบบนี้ <laughs> มีขาย
ฮะ ขอบ 19 นะครับ
<laughs> มีขายขอบ 19นะฮะ
235 55 R19
เราไม่ค่อยเห็น 19 19 นี่ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่
ใช่
นะครับ19เนี่ยจะได้เห็นอยู่ในเจ้า CX-5 CX-8 CX-8 นะ
CX-8 นะครับ
แล้วก็เห็นในตัว Haval ตัวท็อปสุด1.7 ล้านเหมือนกันตัวนั้นก็เป็น PHEV นะฮะยางก็จะเป็นตัวนี้ครับ235
ใช่
55 19แต่ ไซส์เนี่ยมันคือมิชลิน
ยางให้มิชลินเลยครับ
มิชลินนะครับไม่ Altitude Sport เนี่ยฮะโอ้โห
Latitude นะฮะ Latitude Sport 3 นะฮะ
มิชลินเนี่ยเขาไม่เคยไปอยู่ในรุ่นรองท็อปไม่เคยอยู่รุ่นกลางและรุ่นล่างมิชลินเขาจะอยู่ในรุ่นท็อปเท่านั้น
โห
ดูเลยครับยี่ห้อไหนก็ได้ถ้ามีเมื่อไหร่ที่มีมิชลินนั่นคือรุ่นท็อป
ของแพง ของแพง นะฮะ
นะครับ
อ่ะดูที่ปัดน้ำฝนเป็นไง
โอ้ชอบครับนี่โครงอ่อนของแท้เลย
นี่นะครับ
นี่ครับแล้วดูท่อน้ำเห็นไหม
มาพร้อมกับที่
เห็นไหม
ฉีดน้ำนะครับนี่
ท่อเสียนี่ที่ฉีดน้ำอยู่นี่สเปรย์ฉีดน้ำอยู่นี่
มานี่ตรงนี้
มันจะเป็นสเปรย์ฝอยออกจากที่ใบยางเลย
ฮะ
นะฮะมันจะไม่ได้มีสายเหมือนทั่วไปนะครับแล้วเนี่ยนะฮะขอบเนี่ยนะฮะขอบเรียกว่า
ใช่
cut lane เนี่ยมันจะนุ่มเห็นไหม มันจะนุ่มนุ่มนี่คืออะไรเก็บเสียง
ฮะ
เก็บเสียงแล้วมันก็จะอมน้ำไว้ข้างในอมน้ำแล้วดึงขึ้นไปเลย
ฮะ
นั่นแปลว่าคันนี้ยังไม่ได้ขับนะเดี๋ยวพี่แมนจะต้องไปขับที่เชียงรายโอ้โหแบบเสียง
ใช่
wind noise นี่ถือว่าเยี่ยมละเก็บเสียงดี
ฮะ ด้านบนฮะ
เก็บเสียงดี
มีกล้อง
กล้องนะฮะอันนี้เป็นเรดาร์
นะครับแล้วก็มีตัวเรดาร์ต่างๆนะครับ
กล้องรอบคัน ครับ
ซึ่งก็มีพวก Adaptive นะครับมี
ครับ
lane keep อะไรต่างๆครบ
ครบแล้ว <laughs> ครบในเวอร์ชันนี้
นะฮะ ไม่มีนี่อายเขาไม่ได้นะครับ
ครบใน gen นี้ อันนี้ก็ Lane Watch นะฮะ
นี่กล้องนะครับมีเป็น
ครับ
360 องศาแล้ว
ครับทุกครั้งที่เราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายเนี่ยฮะก็จะมีกล้องนะฮะเพื่อจะ safe ในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์มาทางซ้ายนะครับเราจะเข้าซอยออกซอยเนี่ยนะฮะเราปลอดภัย
ใช่กล้องรอบคันมี
นะครับอันนี้ก็เป็น color key นะฮะยังเป็นทรงดึงนะยังเป็นทรงดึงอยู่
ให้ นะ ใช่ นะบึกบึนแข็งแรงนะครับ
นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมตลอดแนวเลยนะฮะมาถึงด้านนี้เนี่ยฮะคืบนึงเนี่ยมือเนี่ยเห็นไหมคืบหนึ่งลากลงมาเลยนะฮะแล้วดูเนี่ยดูไฟท้ายตั้งแต่ปีกไฟท้ายเนี่ยมันทรงแบบ
ใช่
slim ทรงลายเส้น
ใช่แต่ตรงนี้ทำให้นึกถึงรถสวีเดน
นะฮะ <laughs> อารมณ์แบบนี้
<laughs> เป็น shoulder line นะครับ
เลย นะครับอารมณ์สวย
สวยสวย
นะครับนี่มีฝาถังน้ำมันมาดูนี่เครื่องปั่นไฟ เติมเครื่องปั่นไฟก็แปลว่าเบนซิน
นี่ PHEV
91 ได้นะครับเรื่องของ E20 ได้นะครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่อง 91 แล้วผมอยากให้ดูนี่
น้ำมันละ ดูสติ๊กเกอร์หน่อย
นี่คือราคา 1,729,000 เห็นไหมครับ 8% รถเดี๋ยวนี้มันจะต้องเป็น 8% เนื่องจากว่ามันเป็นรถ eHEV
อ๋อ
เครื่องสันดาปเนี่ยมันมี 20% 25% และ
โอ้
30% คันนี้ตัวเด็ก
ตัวเด็ก
แต่ตัวเด็กขายราคานี้ก็แปลว่าอุปกรณ์ที่ใส่มาเนี่ยครบมาก
Full option
นี่นะครับพี่ดูนี่ฮะ เป็น RS นะครับเนี่ยฮะเป็นระบบไฮบริดนะครับ ยางนี้235เนี่ยเชื้อเพลิง E20
น้ำมันนะ
เนี่ยฮะเขาเคลมไว้ที่ประมาณ 19-20 กิโลเมตรต่อลิตร
20เลย
อันเนี้ยผมยืนยันว่าจริง
จริง
ใช้จริง เนื่องจากเครื่องเนี่ยมันไม่มีรอบเครื่องนะฮะเครื่องเนี่ยปั่นไฟไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะฮะแล้วแบตเตอรี่เนี่ยจ่ายไปที่มอเตอร์คันนี้ระบบส่งกำลังเนี่ยไม่ใช่เครื่องยนต์นะมาจากมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ อ๋อ
มอเตอร์ไฟฟ้า นะครับมาดูด้านท้าย
โอ้โหไฟสวย
เนี่ยนี่พี่แมนดูแค่กันโคลน ชิ้นของกันโคลน
สีเดียวกับรถ
กับซิมที่มันเป็นเนี่ยอันนี้มันกันลมอยู่แล้วฮะมันกรีดลม
นะ
แล้วเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะฮะขึ้นมาเป็นสีเดียวเป็น color เป็นชิ้นเดียวไม่ใช่ built-in นะสร้างขึ้นมาให้มันเป็นดีไซน์ออกมาเลย
ใช่
นะครับ
ที่ถูกใจอันนี้
โอ้โหนี่
มี kick sensor ครับพี่ต้น
ครับครับ
เตะได้เตะเปิดได้อะ
ครับ
นะครับแต่กุญแจในรถไม่เกี่ยว
ต้องอยู่กุญแจนะฮะ
นะไฟท้าย
กุญแจต้องอยู่กับเรา
ถ้า ถ้าตัดไอ้ตรงนี้ไปนะ
ครับ
เหมือนซิตี้ <laughs> ตรงเนี้ยเหมือนซิตี้
<laughs> ครับแต่นี้มันเป็น Full LED ไงมันก็จะเป็นสวยอีกแบบหนึ่ง
ภาษาการออกแบบ ได้
ครับ
ไฟมันรูปตัว L
ครับ
นะครับ3ตัว
ครับ นี่
แล้วก็
ที่สำคัญ
เสาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เขานะ
ครับ การตั้งขึ้น
ตัวนี้ ไฟเนี่ย
ครับเห็น
ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะ
มาเนี่ยรถที่คล้ายๆกันก็มองเห็นโวโวนี่แหละครับสวีเดนนี่แหละฮะที่ทำไฟแนวตั้งขึ้นนะฮะปีกท้ายก็สีดำตัดสวยทีเดียว นะครับ
มีครีบฉลามข้างบนนะครับ
นี่มันมีความลับอย่างพี่แมนถ้าไม่สังเกตไม่ดูเลยนะ
แล้ว ตรงไหน
ใช่ ไหม
all wheel drive
all wheel drive
มันต่างยังไงกับ four wheel drive
<laughs> คือ all wheel เนี่ยมันขับเคลื่อน4ล้อแต่การขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยของเขาจะขับเคลื่อนที่ล้อหน้าเป็นหลัก
ไม่ full time
ไม่ full time จะถ่ายกำลังมาที่ล้อหลังในบางช่วง
ถ่ายกำลัง ใช่
ล้อหน้าเมื่อสลิปมันลื่นฝนตกนะฮะล้อซ้ายขวาวิ่งไม่เท่ากันเมื่อไหร่วิ่งไม่เท่าเวลามีฝนตกล้อด้านซ้ายอยู่บนน้ำเหินน้ำริมถนน
ฮะ
ล้อขวามันต้องไม่เท่าแต่ระบบเนี่ยมันเป็นระบบที่ตัดต่อส่งกำลังและเบรกล้ออีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ
นี่คือความปลอดภัยถ้าญี่ปุ่นเขาขับบนหิมะ
ฮะ อ่า
บ้านเราก็ฝนตกเป็นหลัก
อ่า
นะครับก็ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า
ใช่
Honda ของ CR-V ที่มี All Wheel Drive อยู่แล้วนะครับ
ฮะ ท่อจริงไหมเนี่ย
ตอบปลอมครับ นี่ชุดแต่ง
ท่อจริงอยู่ที่ไหน
อยู่ด้านล่างครับด้านล่างนะครับ
อยู่ด้านไหน
อยู่ด้านล่างครับมองเห็นไหมฮะ
อยู่ด้านขวานี้
ครับอยู่ด้านขวาครับ
ด้านซ้ายท่อหลอกนะครับ
ครับ คือหลักการนะฮะที่เติมน้ำมันอยู่ฝั่งไหนเนี่ยท่อมจะอยู่คนละฝั่งกับที่เติมน้ำมัน
ด้านขวาท่อจริง
<laughs> นะฮะมันต้องเลี่ยงถังน้ำมันมา ครับ
มาดูท้ายหน่อย ระวังหัวนะครับ มีกล้องหลังให้กล้อง360มีให้นะฮะ
นี่ก็ไฟฟ้าครับอันนี้เป็นท่าที่นั่ง
เปิดขึ้นมา ปั๊บ
โอ้นี่โอ้โหบอกลึกทีเดียวเพราะไม่มียางอะไร
กว้างนะ
บอกลึกทีเดียวกว้างมากกว้างมากครับบอกว่าเป็น 60 40
อย่างกว้างเลยนะ มีที่ 12 โวลต์ซ็อกเก็ต
ครับ
นะครับ มีที่แขวนมีไฟให้ ตัวนี้ที่ปิดไปไหน
ไม่มีฮะแต่มีช่องนะฮะซื้อเพิ่ม
อ๋อมีที่ปิดตรงนี้
นี่ฮะมีจริงๆเรามีอยู่แล้วฮะ
แล้วก็ตรงนี้อะไร
ซื้อเพิ่ม
ไม่เกี่ยว
ตัวล็อกฮะนี่เป็นล็อกไว้สำหรับเป็นตะข่ายล็อกสัมภาระกันเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา
ไม่เกี่ยว 60 40 ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ระบบอีกอันหนึ่งที่ชอบ
ครับ
ก็คือเปิด ฝาท้ายไว้
ฮะ
เดินออกจากรถมีกุญแจปิดเองครับ
ปิดเองเลย
ตัวนี้
ครับ
เรียกว่าใช้ได้
ครับไม่ต้องเอื้อมมือไม่ต้องแตะไม่ต้องรีโมทเลย
ปิดเองแล้วล็อกด้วยนะ ปิดเองเนี่ย walk away นี่ไง
นะครับ ครับ walk away
เนี่ยปุ่มเนี้ย walk away นะครับ มันก็จะล็อกเองด้วยนะครับ อ่ะไปต่อฮะ
ไปดูภายในสินะฮะ
ภายใน แผงประตูนะฮะ ยังเป็นพลาสติกอยู่ นะครับ ความหรูหรา
อันนี้ยังไม่ค่อยสมฐานะเท่าไหร่
<laughs> ความหรูหรายังไม่ได้ตรงนี้นะครับ
ใช่ไหม
ตรงนี้ก็ไม่เนียนนะ เป็นหนังแบบ
ครับยังดูกระด้างกระด้างอยู่
มี texture ไม่ได้เนียน
ครับ ครับ
นะครับเขาเน้นความบึกบึนนะ
ครับ
เน้นการใช้งาน
ครับ
แบบฝนตกอะไรช่างมันนะ
แหมถ้าเป็นกำมะหยี่เนี่ยแบบสวยๆนี่แต่มันเป็นสีที่มันดูแลง่ายสีดูแลง่ายดูแลง่ายนะครับ
เลอะได้ เลอะนี่ดูแลง่าย เบาะเป็นไง
ลำโพงเห็นไหมฮะลำโพงประตูยังมีโลโก้ CR-V อยู่ด้วยนะ
CRV ด้วยนะครับ
นะครับ
เบาะ
เบาะถือว่านั่งสบายนั่งสบายแต่เบาะมันหนังมันจะด้านๆหน่อยนะ
เอนได้ไหม หนังไม่ได้เนียนอ่ะ
ใช่หนังมันจะด้านๆหน่อย
หนังไม่ได้เนียนนะครับ
ครับแล้วก็หลังคารอบนี้หลังคากระจกแก้วมาบานใหญ่มาก
เอนได้เท่านี้ ให้
นี่ตั้งใจมาแข่งกับรถจีนเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> จีนเขาใหญ่ขนาดนี้
ใช่
<coughs> ครับ CR-V ก็สู้แล้ว
นะครับ ตรงนี้ก็มีไฟให้นะครับ
นะครับ ครับ
ปิดเปิดนะฮะ นี่
อันนี้ก็เป็น soft นะครับนี่ก็เป็น soft นะครับมีสองซอง
จอ มีทุกจุด
สองกระเป๋าสองซอง
แอร์หลังให้
ครับไทซี
IC 2 อันนะครับ
ครับ
ไอ A ไม่มี
ถือว่าพื้นที่ legroom ขาเขือนี่นั่งสบาย นะครับนี่ก็เป็นรถธงนะฮะใหญ่สุดของเขาแล้ว
ก็ มาตรฐาน ใช่
ครับ
อ่ะไปดูหน้าต่อครับ
เป็นแมนลองดูไปข้างหน้าสิ
ลงขึ้นลงง่ายนะครับ ไม่สูงมาก เบาะหน้าคู่หน้าเป็นไฟฟ้าฮะ
ครับ
ปรับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ นะฮะภาษาการออกแบบเดียวกันกับ ตัว Civic นะครับ ปุ่ม
Push start
ตรงนี้ชอบ
นี่โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวเลยขึ้น
โอ้
RS ก่อนเลย
ฮะ พวงมาลัยสวย
ครับ
นะฮะ telescopic นะครับปรับได้ขึ้นลงเข้าออก
น่า ครับ
นะครับแต่ใช้เป็น manual นะฮะจอก็เป็นดิจิตอลหมดแล้ว
ครับ
นะครับ wireless charge นะครับ หนึ่งที่นะ ตัวนี้มัน
ครับอันนี้ก็มีโหมดไว้นะครับ
ใส่ของ ไรโหมด
อันนี้ Auto Hold มีครบหมดนะฮะอันนี้ HDC นะครับลงเขาลงเนินลงห้าง
ฮะ ใช่
นะครับ
นะฮะตัวนี้ก็
อันนี้ก็เป็นที่หนีบแก้ว
แก้วได้2 อัน
ที่หนีบแก้วนะครับแล้วดูเก๊ะ
เจ๊มี
เก๊ะก็ค่อนข้างลึกนะฮะ
ไม่มีที่เสียบ
ค่อนข้างลึก นะฮะก็เป็นเหมือน รถญี่ปุ่นทั่วไปเขาใช้ความเป็นเรโทรเหมือนกันนะเห็นไหม
ฮะ
เป็นปุ่มเห็นไหมเป็นปุ่มแล้วก็ขึ้นมาเป็นอันนี้ แต่แอร์เนี่ยซ่อนในนะฮะซ่อนนี่เหมือนซีวิกเลยนะฮะอยู่ในใต้รังผึ้ง
ฮะ
นะครับอันนี้เป็นแผงแอร์นะครับเนี่ยนี่เป็นแอร์เป็นท่อแอร์ออกมา
ใช่นี่แอ
นะครับ
ร์ เก๊ะ ก็ไม่
แกก็พอดี
ใหญ่มาก
ครับด้านบนนี้ก็เป็นช่องแว่นนะฮะเป็น soft นะครับ เรื่องของตัวซันรูฟนะฮะ
นี่มีไฟให้
แผ่นใหญ่ ไม่ได้เลย Honda นี่ผู้หญิงขับนี่ไม่ได้เลยนะ
มีป่ะ มี <laughs> นี่รถคุณแม่บ้านเลย
แล้วก็เครื่องเสียง Bose
โบส อ๋อ
นะครับ
ก็ในสไตล์ RS อ่ะนะ
ครับเนี่ยได้เดินได้แดงนะฮะมี Paddle Shift นะครับ Paddle Shift
มี paddle shift ให้
นะครับ แล้วก็ลงเขาก็เป็น
นี่
B นะครับเป็น
ฮะ
B แอร์เนี่ยมี Max Cool ให้ละ
แม็กซู
นะฮะร้อนๆมาเนี่ยเพราะกระจกบานใหญ่นี่ขึ้นมาก็ Max Cool ก่อนเลย
ตรงนี้ฮะแคมเมราพี่ต้น
นะครับ กล้องรอบคันนะแตะนะแตะกล้อง
นี่แตะ แคมเมรา
ครับ ดูกันอันนี้ก็เป็น Adaptive นะครับจะใกล้คันหน้าเร่งเองเบรกเองนี่ดูแป้นเบรกกับแป้นคันเร่ง
ฮะ แป้นเบรก
นะครับโอ้เป็นโครเมียมสวยงาม
สวยงาม ทรงสปอร์ตทรงสปอร์ต
สวยงาม ครับ หล่อเลย
อ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ครับ
นะครับ ไป
เปิด ฝา
เหมือนกับ Accord นะครับเหมือนกับ Civic นะครับก็เป็นต้นฉบับของการประหยัดน้ำมัน
โอ้ยเบาเบามีโช้ค
มีโช้คอัพให้ด้วย
มา
โช้คอัพให้ด้วย
นะครับ
นะครับ
2.0 ลิตรเหรอ
ครับ2 ลิตรฮะ2 ลิตร2 ลิตรเนี่ยคืออย่างนี้
มอเตอร์ 2ตัวใช่ไหม
ของ Honda เองเนี่ยเขามีเครื่องปั่นไฟเนี่ยมี2ขนาดมีขนาด 1,500 ที่อยู่ใน HRV ที่อยู่ใน City คันของพี่ใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ใน CRV อยู่ใน Accord และตัว Civic นะครับนั้น
ฮะ
2,000 cc นะฮะเขาไม่ได้กินน้ำมันขนาด 2,000 นะมันประหยัดเนื่องจากว่าเครื่องเนี่ยเขาจะตื่นเขาจะนอนหลับแล้วแต่เขาเลย
ฮะ
นะครับถ้าแบตเตอรี่จะหมดเขาก็จะตื่นเขาเองนั่นเป็นรถที่ไม่มีรอบเครื่อง นะครับไม่มีรอบเครื่องนั่นแปลว่าอะไรเนี่ยฮะ ตัวแท่นเครื่องนี่ไหมฮะแท่นเครื่องเนี่ยฮะการปั่นไฟนี่ฮะดูท้ายเพลาเนี่ยนะฮะอันนี้ดูอันนี้เป็นท่อระบบเบรกนะฮะระบบเบรก รถเนี่ย ที่มีซุ้มโช้คอัพแบบนี้เนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันก็จะ มีค้ำโช้คไปถึงนู่นสีส้มๆที่เห็นเนี่ยเป็นตัว มอเตอร์ไฟฟ้านะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะลากไปด้านนู้น อันนี้ก็เป็นกระปุกระบายความร้อนของหม้อน้ำนะครับมีพื้นที่ space อันนี้ก็เป็น oil cooler นะฮะระบายเกียร์ระบบส่งกำลังของเขาน้ำฉีดกระจกก็อยู่ขอบด้านนี้เลยนะครับใช้ดีไซน์ของแก้ม ที่มีขนาดกว้างขนาดใหญ่นี่ก็เก็บน้ำฉีดกระจกก็เก็บน้ำได้เยอะหน่อยอันนี้ก็เป็นท่อน้ำฉีดกระจกเห็นไหมครับ
อ่า
ท่อน้ำฉีดกระจกน้ำก็ไม่ได้เป็นสเปรย์ที่อยู่ในใบยางเลย
เออ
นะครับอยู่ในใบยางนะครับอันนี้เป็นกระปุกพักน้ำของเครื่องยนต์ของเครื่องปั่นไฟ อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวระบายร้อนของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับฝั่งนี้ ID เข้าด้านนี้ ID รถ Made Thailand นะครับนี่ made กบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีโรงงาน Honda 700 กว่าไร่ ก็สูงนะฮะสูง นะครับสูงแล้วก็อากาศก็จากด้านบนเข้ามานะครับตัวนี้เป็นตัวกักอากาศด้วย นะฮะลมที่มาเนี่ยฮะจะมาจากขอบลิ้นด้านนี้เลยนะฮะมาจากกระจังหน้าทางด้านบนนะครับใกล้ๆกับโลโก้นะฮะผ่านมาตัวนี้ที่เขาทำเป็นตัวพักเนี่ยคือรีดน้ำ
ฮะ
กรณีที่เราวิ่งฝนตกหนักๆเนี่ยฮะน้ำเข้ามาเนี่ยมันจะมีตัวช่อง drain น้ำทิ้งก่อน
อ๋อ
drain น้ำทิ้งแล้วจะเก็บอากาศนะฮะเข้าไปสันดาปข้างในแต่ข้างในปลายเพลาเนี่ยนะฮะก็จะไปเชื่อมกับระบบไฟฟ้าไอ้ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะนี่ก็จำแบตไว้เฉยๆเนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของไฟฟ้านะฮะเป็นของมอเตอร์ไฟฟ้านั้นมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีขนาดใหญ่นะครับไม่เป็นมีขนาดใหญ่ก็ของไฟฟ้าเนี่ยช่วยส่งกำลังทำให้เรามีสมรรถนะที่ดีนะฮะเดินทางที่ดีแล้วคันนี้นะต่อให้ขึ้นภูทับเบิกขึ้นดอยภูคาจังหวัดน่านนะมันไม่รู้สึกว่าเครื่องมันต้องสันดาปขึ้นไหวไม่ไหวเพราะมอเตอร์กำลังมันสูงมาก
เออ ใช่ อ่า โอ้โหสบายอยู่แล้ว
มันดึงปื๊ดขึ้นไปเลยแล้วลงมาเนี่ยกด
แรงบิด มาเลย
B เนี่ยมันจะ gen ไฟกลับได้ดีมาก
ใช่
นี่แหละคือต้นแบบของความประหยัด
อ่า
ถ้าชอบนี่ก็
20.8 กิโลเมตรต่อลิตร
ใช่ขับได้จริงขับได้จริงขับได้จริง
นี่เคลม นะครับ
ขับได้จริงเราไซส์ใหญ่ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลย
Honda เคลม วันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ